สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์กับครูจอย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ มาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ก็คือเป็นเรื่องใหม่นะคะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวน มาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะคะ จำนวนทั้งสองจำนวนเนี่ยเมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ก็จะมีการเปรียบเทียบในลักษณะที่เท่ากัน ไม่เท่ากัน มากกว่ากัน หรือน้อยกว่ากันอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเลือกคำตอบได้เพียงอย่างเดียวนะคะ เวลาพิจารณาจำนวน ดูจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ทีนี้ลองมาดูต่อว่า เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวน ดูนะคะ เครื่องหมายจะมีตามนี้เลย นักเรียนอาจจะเคยเห็นบ้างแล้ว หรืออาจจะจำไม่ได้นะคะ แต่อันแรกที่นักเรียนจะจำได้แน่นอนก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับ อาจจะเคยเห็นบ้าง แต่ก็ไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเครื่องหมายที่นักเรียนต้องจำให้ได้เลยก็คือเครื่องหมายมากกว่าและเครื่องหมายน้อยกว่านะคะจำการเขียนไว้นะคะว่ามุมแหลมของมากกว่าหันไปทางไหน มุมที่แหลมของ เครื่องหมายน้อยกว่าหันไปทางไหนนะคะ พอรู้จักเครื่องหมายกันแล้วลองมาดูการเปรียบเทียบจำนวนสองหลัก จะมีเครื่องหมายที่ใช้แล้วก็จำนวนที่ให้ไปมาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้เครื่องหมายสองอย่างนี้ก็คือเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับเนี่ยตัวอย่างจำนวนห้าสิบแปดกับห้าสิบแปด เก้าสิบห้ากับห้าสิบเก้าแต่ละจำนวนเนี่ยเราควรใส่เครื่องหมายอะไรห้าสิบแปดกับห้าสิบแปดนักเรียนก็พิจารณากันว่ามันเท่ากันไหมหรือไม่เท่ากันเพราะว่าจะมีแค่สองคำตอบนี้เท่านั้นนะคะดูอ่าและเก้าสิบห้ากับห้าสิบเก้าเนี่ยมันเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากันก็ใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ อ่าลองดู อ่ามาดูนะคะห้าสิบแปดใส่เครื่องหมายเท่ากับเพราะว่าพิจารณาแล้วจำนวนเท่ากันนะคะเก้าสิบห้าใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับเพราะว่าเก้าสิบห้าจริงๆแล้วจะมีค่ามากกว่าห้าสิบเก้าก็คือไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ อ่าลองมาดูต่อ การเปรียบเทียบจำนวนสองหลักนะคะ เครื่องหมายที่จะใช้ในครั้งนี้ก็คือเครื่องหมายมากกว่าหรือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองมีสองเครื่องหมายนี้นะคะมีสองคำตอบนะคะ มาดูกันจำนวนยี่สิบสามกับยี่สิบสองคิดตามเลยนะคะว่าควรจะใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าดีเวลาพิจารณาจำนวนเนี่ยควรจะต้องดูจำนวนด้านหน้านี้ก่อนนะคะก็คือเลขยี่สิบสามเนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดเราถึงจะเลือกเครื่องหมายลงมาเติมได้นะคะ ต่อไปสิบห้ากับยี่สิบห้านะคะนักเรียนก็พิจารณาที่ตัวเลขด้านหน้านี้ก่อนเลยว่าสิบห้าเราควรจะใส่เครื่องหมายอะไรดีสิบห้ามันมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบห้านะคะ ถึงจะเลือกเครื่องหมายลงมาเติมได้ พิจารณาจากตัวเลขด้านหน้าก่อนเท่านั้นนะคะนักเรียน มาดูกัน อันแรกนะคะจำนวน ยี่สิบสาม ใส่เครื่องหมายมากกว่าเข้าไป มากกว่า ยี่สิบเอ็ด จริงไหมคะ ลองดูนะ ต่อไป จำนวน สิบห้า น้อยกว่า ยี่สิบห้า ถูกต้องไหมคะ อ่าลองพิจารณาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องพิจารณาจากจำนวนด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะเลือกใส่เครื่องหมายลงไปได้ ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบจำนวน ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันบ้างนะคะ เช่นจำนวน สองร้อยสิบห้า กับ ห้าสิบสอง คำถามแรกที่เราจะรู้ก่อนเลยก็คือว่าสองจำนวนเนี้ยมันเท่ากันหรือไม่ จะมีคำถามนะคะ จำนวนใดมากกว่าคิดตามนะคะสองจำนวนนี้นะคะจำนวนใดมากกว่า ต่อไปและมีจำนวนหลักกี่หลัก หมายถึงว่าจำนวนที่มากกว่าเนี่ยเขามีกี่หลักนะคะ ต่อไปและจำนวนใดน้อยกว่า ก็เปรียบเทียบกันเลยจำนวนสีชมพูเนี่ยนะคะจำนวนใดน้อยกว่าก็ใส่ลงไป เสร็จแล้ว จำนวนที่น้อยเนี่ยมีจำนวนหลักกี่หลักนะคะ ทีนี้มาดูเฉลยกันนะคะว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า สิ่งแรกที่เขาถามเลยว่า สองร้อยสิบห้า กับ ห้าสิบสองเนี่ยเท่ากันหรือไม่ ก็ตอบไปว่าไม่เท่ากัน เพราะเห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันไม่เท่ากันนะคะจำนวนหลักก็ไม่เท่ากันด้วย ต่อไปจำนวนใดมากกว่าก็คือ สองร้อยสิบห้า และจำนวน สองร้อยสิบห้า ที่มากกว่าเนี่ยมีกี่หลักนะคะ ก็คือ สาม หลัก หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะ เสร็จแล้วจำนวนใดน้อยกว่าก็คือ ห้าสิบสอง และจำนวนที่น้อยกว่าเนี่ยมีกี่หลัก ก็คือ สอง หลัก มีหลักหน่วย แล้วก็หลักสิบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างลองเวลาเราพิจารณาจำนวนนะคะ อ่ามาดูต่อ การเปรียบเทียบจำนวนเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สองร้อยสิบห้า กับ ห้าสิบสอง เวลาสรุปออกมาแล้วก็คือจำนวน สองร้อยสิบห้า มันมากกว่า ห้าสิบสอง แน่นอนนะคะ มากกว่า เสร็จแล้ว หรือจะเขียนเป็น ห้าสิบสอง น้อยกว่า สองร้อยสิบห้า ก็ได้เช่นกันเวลาสรุปคำตอบออกมา แต่เวลาพิจารณาก็เหมือนเดิมนะคะ พิจารณาจากตัวเลขแรกก่อน อย่างนี้ สองร้อยสิบห้า อยู่ด้านหน้าก็ต้องมากกว่า ห้าสิบสอง แน่นอน แต่ถ้า ห้าสิบสอง กลับมาอยู่ด้านหน้า ห้าสิบสอง ก็ต้องน้อยกว่า สองร้อยสิบห้า นะคะ อยู่ที่การวางตัวเลขนะคะ ดังนั้นเวลาสรุปออกมาเป็นลักษณะการใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ ดูนะคะ ในตัวสีแดงนะคะ สองร้อยสิบห้า เนี่ย มากกว่า ห้าสิบสอง ใส่เครื่องหมายมากกว่าเข้าไปนะคะ หรือถ้า ห้าสิบสอง อยู่ด้านหน้า แล้ว สองร้อยสิบห้า อยู่ด้านหลัง ก็จะต้องเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือ ห้าสิบสอง น้อยกว่า สองร้อยสิบห้า นะคะ เวลาเขียนนะคะ จะตอบได้ด้วยเป็น อ่า เป็นตัวหนังสืออย่างนี้ก็ได้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า หรือใช้เป็นเครื่องหมายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ งานที่คุณครูให้ไปนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ดูเพิ่มอีกนะคะว่าเช่นถ้าเกิดว่าเจอจำนวนสามร้อยหกสิบอ่าสามร้อยห้าสิบหกนะคะ กับแปดสิบหก เท่ากันหรือไม่ คำถามเหมือนเดิมเลยจำนวนใดมากกว่าและจำนวนที่มากกว่านั้นมีกี่หลักนะคะ จำนวนใดน้อยกว่าจำนวนที่น้อยกว่ามีกี่หลักอ่ามาดูกันนะคะมันเท่ากันหรือไม่ไม่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วจำนวนที่มากกว่าก็คือสามร้อยห้าสิบหก ต่อไปจำนวนนั้นมีกี่หลักก็คือสามหลักแน่นอนนะคะหลักหน่วย หลักสิบแล้วก็หลักร้อย จำนวนที่น้อยกว่าก็คือแปดสิบหกนะคะ มีกี่หลักก็คือสองหลักอันนี้เป็นการเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เวลาสรุปออกมาก็เหมือนเดิมนะคะจำนวนสามร้อยห้าสิบหกเนี่ยมากกว่าแปดสิบหกนะคะหรือแปดสิบหกน้อยกว่าสามร้อยห้าสิบหกก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเวลาเขียนเป็นเครื่องหมายก็ได้ดังนี้เลยค่ะเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะแค่เปลี่ยนจำนวนเท่านั้นเองนักเรียนต้องพิจารณาให้ได้นะคะ มาดูต่อนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันเนี่ย เวลาเปรียบเทียบดูง่ายๆเลยนะคะพิจารณาง่ายๆเลยจำนวนใดที่มีหลักมากกว่าจำนวนนั้นจะมากกว่าแน่นอนนะคะดูที่หลักเลย และจำนวนใดที่มีหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นก็น้อยกว่าแน่นอนนะคะแต่ถ้าลักษณะที่เจอในมีหลักเท่ากันนักเรียนต้องพิจารณาจากหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยๆถัดไปที่หลักสิบหลักร้อยตามลำดับนะคะพิจารณาไปทีละหลักนะคะ ในกรณีที่จำนวนใกล้เคียงกันเช่น เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดกับเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ จำนวนใกล้เคียงกัน ให้นักเรียนพิจารณา ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักโดยเริ่มจาก หลักหน่วยก่อนหากว่าหลักหน่วยมีค่าเท่ากันก็พิจารณาจาก หลักสิบต่อไปจนครบทุกหลักของจำนวนที่กำหนดนะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะเจอจำนวนที่มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับเราต้องพิจารณาทีละหลักเลยนะคะอย่างเนี้ยอย่างตัวตัวเลขที่คุณครูให้ไป เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดกับเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยหลักหน่วยเท่ากันแน่นอน เสร็จแล้วไปดูหลักสิบ หลักสิบเป็นเก้าและอันนี้เป็นแปด เราก็รู้เลยเก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเก้าสิบอันนี้แปดอยู่ในหลักสิบมีค่าแปดสิบ ถ้ายังไม่แน่ใจพิจารณาไปที่หลักร้อยอีกนะคะว่าเจ็ดอยู่ในหลักร้อยนี่ก็เจ็ดกัน พิจารณาแล้วถ้าได้จำนวนไหน มากกว่าหรือน้อยกว่าสามารถตอบได้เลยนะคะโดยพิจารณาจากตัวแรกนะคะ ต่อไปจากการพิจารณาจำนวนเมื่อกี้เลย เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้ดังนี้ได้ทั้ง สามคำตอบอยู่ที่ว่านักเรียนจะตอบว่าอะไรนะคะหรือว่าคุณครูให้เครื่องหมายในการตอบไปแบบไหนนะคะ ตัวอย่างคำตอบแรกก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด สามารถตอบได้ว่า น้อยกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ หรือ อาจจะตอบว่า เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไม่เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ต้องดูจากโจทย์ที่คุณครูให้ไปนะคะว่าครูต้องการให้ตอบเป็นมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับไม่เท่ากับหรืออะไรนะคะดูโจทย์ด้วยนะคะ ทีนี้ หรือจะตอบอีกแบบหนึ่งก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มาอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตอบว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มากกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ถูกต้องเช่นกันต้องดูจากโจทย์ที่คุณครูตั้งให้นะคะ ทีนี้ลองมาดูกันนะคะงานที่หนึ่งนะคะครั้งนี้ที่คุณครูให้ไป ก็คือจงเติมเครื่องหมาย มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะบางคนยังจำไม่ได้นะคะ ดูตามไปด้วยนะคะ นะมาดูกันว่า เป็นยังไงนะคะ ดูตรงสีชมพูนะคะนี่คือเครื่องหมายมากกว่านะคะแล้วอันนี้ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ถ้าคุณครูให้จำนวนไปว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด จุดจุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง พิจารณาเลยนะคะจากด้านหน้าว่า หลักหน่วยดูหลักหน่วยอันนี้หลักหน่วยเป็นสองอันนี้หลักหน่วยเป็นแปดอ่ะค่อยๆดูไปนะคะ พิจารณาไปพอไปถึงหลักร้อย หลักร้อยตรงนี้เป็นเลขสองก็มีค่าสองร้อยตรงนี้หลักร้อยเป็นเลขหกนะคะก็มีค่าหกร้อยเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาดูหลักพัน อ่าเป็น เลขหนึ่งมีค่า หนึ่งพัน พิจารณาดูสองจำนวนนี้นะคะว่าจำนวนด้านหน้ามันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าจำนวนด้านหลัง จึงจะเลือกเครื่องหมายลงมาตอบนะคะด้านล่างก็เหมือนกันพิจารณาเลยนะคะว่าสองร้อยอ่าขอโทษนะคะ สองพัน เก้าร้อยยี่สิบสอง กับ สองพันเก้าร้อยสอง เนี่ยลองเปรียบเทียบสิคะว่าจำนวนด้านหน้ามากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนด้านหลังนะคะ ลองคิดตามนะคะ เรามาดูกัน ข้อที่หนึ่งนะคะที่ให้ตัวอย่างไป นี่นะคะเครื่องหมายอะไรเอ่ยนักเรียนลองดูสิเครื่องหมายน้อยกว่าถูกต้องไหมคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง นะคะ มาดูต่อไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง มากกว่า สองพันเก้าร้อยสอง นะคะ งานที่สองนะคะ ในงานที่สองเนี่ยก็คือให้นักเรียนเติมคำว่ามากกว่า หรือน้อยกว่านะคะแทนที่เมื่อกี้เราใช้เครื่องหมายใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เขียนเป็น ตัวหนังสือให้เขียนว่ามากกว่า หรือน้อยกว่านะคะ โจทย์ที่ให้ไปก็คือลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนเปรียบเทียบเลยว่าจำนวนด้านหน้ามากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนด้านหลังนะคะ ลองคิดดูก่อนนะคะ โดยเปรียบเทียบหรือพิจารณาจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ ไล่ไป เสร็จแล้วลองมาดูกันนะคะว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า จากที่พิจารณาไปแล้วนะคะ ก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เนี่ย น้อยกว่าจำนวนด้านหลังก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเจอ คำคำถามหรือว่าโจทย์ที่ตัวเลขต่างไปด้านหน้าจะมากกว่าก็ได้ นักเรียนก็ต้องใส่คำว่ามากกว่าลงไป โดยพิจารณาเองนะคะ จากในโจทย์ที่คุณครูให้ไปนะคะ งานที่สาม จงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะ มาดู อันนี้มีสามตัวเลือกนะคะ ให้เติม จำนวนแรกเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด กับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง พิจารณาเลยนะคะ ดูตามนี้เลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง พิจารณาเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบสอง จุดจุดมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าพัน บวก สองร้อย บวก ห้าสิบ และบวก สอง เราจะใส่คำตอบยังไงกัน ลองมาทบทวนเครื่องหมายด้วยนะคะ อันแรกก็คือเครื่องหมายมากกว่า ต่อไปเครื่องหมายน้อยกว่า และสุดท้ายเครื่องหมายเท่ากับ มาดูจำนวนแรกนักเรียนตอบถูกกันหรือเปล่านะคะ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ถูกต้องไหมคะ ต่อไปนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มากกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ถูกต้องไหมคะ ลองดูนะ สุดท้าย ห้าพันสองร้อยห้าสิบสอง เท่ากับ ห้าพัน บวก สองร้อย บวกกับ ห้าสิบ แล้วก็บวกกับ สอง ถูกต้องไหมคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ แล้วก็ น่าจะสามารถทำงานที่คุณครูให้ไปได้นะคะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมาพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ แล้วมาดูกันว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ บ๊ายบาย